สวัสดีค่ะทุกคนก็มาต่อกันเลยนะ อ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งลูกวินเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยังอันนี้เป็น รีแอค แบบเต็มนะคะเพราะว่าคลิปวิดีโอเต็มมันสี่นาทียี่สิบสี่เนาะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะโดนติดเหลืองหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เขาเต็มๆเลยอะแต่ว่า อ่ะลองดูอ่ะลองดูไม่เสียหายนะคะนิดเดียวนิดเดียว นะคะเดี๋ยวเรามา รีแอค กันนะคะก็ เอาก็เอาวะ <laughs> หนึ่งสองสาม เริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เริ่ม อ้าว ตื่นเต้นมาก โอ้ย ละมุนน่ะ ลูกวิน หล่อมากรู้แล้วลูกว่าชื่อวินเมธวินน่ะรู้แล้ว เพราะว่าคุมพี่เรียกชื่อหนูตลอด เสียง อันนี้เสียงใครอ่ะ อ้ายเกาหลีมากมีความญี่ปุ่นแบบ เกาหลีสลังเฮอะไรอย่างเงี้ยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเพลงเพราะมาก เป็นลุงอ้าย โอ้ยน่ารัก อ่ะ เสียงเนี้ย โอ้ย น่ารักอ่ะกุหลาบกุหลาบแบบใส่เขี้ยว ตีกอล์ฟเหรอตีกอล์ฟ สอนตีกอล์ฟอ่ะ โอ้ยทุกคนมันมีความแบบมิกามิกาเซ่มากเลยอ่ะแอบชอบ น่ารักอ่ะเพลงเพลงดีมาก Forever นานเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่า ไม่หยุดรักเธอ ten years ก็ไม่ is better น่ารักมากลูกวิน ทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ยคนอะไรเป็นได้ทุกโพ เราเป็นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ เย้ น่ารักมากเลยอ่ะ สามสิบปีกันเลยอยู่กันไปสามสิบปีเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ยชอบดนตรีอ่ะตรึงแบบ เรายังคู่กันอะไรอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยลุงวินกับลุงไว้โอ้ย โอ้ย แอดกรีด แม่กรีดมากเลยลูก โอ้ยหล่ออ่ะ เฮ้ย เพลงนี้คือวินเมธวินร้องคนเดียวเหรอ จริงเหรอ น่ารักอ่ะถอดอุ้ย ถอดหนวดน่ารัก โอ้ยไม่ไหวแล้วทำไมหล่อขนาดนี้ทำไมสามขวบน่ารักมาก ดีสลบทุกคนอ่ะ โอ้ยนะคะก็ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ กรีดมากทุกคนกรีดแบบ กรีดบ้าไปแล้วทุกคนทุกคนสิ่งที่แอดตื่นเต้นก็คือ ไอ้เราก็คิดว่าแบบพี่ไบร์ทร้องด้วยเอาเปล่า คำร้องก็คือไม่ใช่ไม่ใช่คำร้องเลยนะอะไรนะขับร้องวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรคือเราแบบแล้วไม่มีชื่อไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีคือเราตกใจมากคือ หรอ ทำไมลูกวินของพวกเราคือแบบ level up ขนาดนี้เนี่ย คือว่าไปแล้วคือคือคือแอบก็พยายามฟังนะเฮ้ยเสียงก็ เฮ้ยคือเป็นเสียงแอบแอบไม่เคยได้ยินเสียงลูกวินแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะคือคือปกติคือคือเพลงก่อนๆเขาก็จะเสียงคือเป็นเสียงเขามากแต่ว่าแบบทำไมเพลงนี้คือเสียงแบบ คือเสียงดีมากคือคือยังไงไม่ไม่ใช่ว่าเสียงไม่ใช่ว่าแบบนั้นคือคือหมายความว่า คือพูดไม่ถูกเลยอะทุกคนคือ คือบางเสียงอะมีความคล้ายพี่บายมากคือเราก็แบบเฮ้ย เราเราต้องมาคิดนะคือแบบทำไมเสียงลูกวินเหมือนลูกไปขนาดนี้ เรางงมากทุกคน ก็ทุกคนคิดยังไงคะทุกคนคิดว่าทุกคนคิดว่ามีเสียงพี่ไบร์ทแทรกบ้างไหมอะหรือว่าแบบเป็นเสียงน้องวินล้วนๆเลยเดี๋ยวทุกคนลองคอมเมนต์นะแอดอยากรู้ แอดรู้จริงๆนะคือแบบว่ามีอะไรนะ ไม่อยากจะกรี๊ดเลยเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าแอดจริงๆแล้วแอดก็เป็นสาววายที่แบบ คือคือคือจริงๆได้หมดนะคือคือเปิดมาคือดูตั้งแต่เรื่องแรกที่ประเทศไทยกำลังดังนะไม่ใช่กำลังดังคือดังมากสำหรับประเทศไทยนานมากแล้วนะคะรักแห่งสยามแล้วแบบแอดกรี๊ดตั้งแต่นั้นคือแบบไม่เคยคิดว่าหนังไทยจะมีแบบนี้อะแล้วแบบทุกวันนี้คือ คือซีรีส์ไทยคือซีรีส์วายไทยอ่ะคือแบบดังไปทั่วโลกอ่ะคือแบบทุกคนฝรั่งต้องแบบมาจดจ้องแบบ what is going on in Thailand เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเธอแบบมีแต่ซีรีส์วายปีเนี้ยคือว่า บ้าไปแล้วฝรั่งแบบตกใจเพราะว่า เพราะว่าบ้านเขาไม่มี <laughs> บ้านเขาไม่ค่อยมีคือแบบมีแต่มันไม่ดังไงแต่นี่คือแบบ คือซีรีส์เมืองไทยดังมากอ่ะดังไม่ใช่ระดับประเทศดังระดับโลกอ่ะดังระดับทวีปก็ไม่พอแต่ดังระดับดังระดับโลกอ่ะคนแบบทางลาตินอเมริกาเนาะคือเขาเขียนมาเยอะมากแบบบอกแอดเออ English please แบบก็แอดก็แบบแอดไม่มีเวลาลูก <laughs> ลูกแอดคะแอดไม่มีเวลานะคะทำได้เท่านี้ก็บุญแล้วนะคะก็ ยังไงเออ มันไม่ได้จริงๆอ่ะคือแบบคลิปนี้มันไม่ได้จริงๆมันต้องมาคือ ทุกคนคือลูกวินคือ คือแอดก็พยคือคือเหมือนเรารู้ก่อนหน้านี้แล้วแบบเพราะว่าเขาบอกนะเขาเคยบอกว่าน้องเดี๋ยววินจะมีเพลงของตัวเองอีกเพลงนึงแต่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเพลงเดี่ยวเลยเพราะว่าดนตรีที่ขึ้นมา น้ำเสียงที่ขึ้นมาคือเสียงพี่ไบร์ทค่ะทุกคนคะ งงมากแอดงงมากทำไมเสียงเหมือนกันมากนะคะตั้งแต่รายการอะไรคะที่ไปออกรายการอะไรนะของ Workpoint อะทุกคนจำได้ว่าที่ว่าไปทำอาหารอะ <coughs> ที่ว่าไปทำอาหารทำเอ่อ ไอเนี้ยอะไรนะ อ่ะก็จำไม่ได้ทำอะไรอ๋อมีขูดมะพร้าวเออที่จำได้มีขูดมะพร้าวทำขนมหวานไทยอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็แบบพิธีกรรู้สึกว่า พี่เท่งเขาชื่ออะไรนะพี่เท่งไหมพี่เท่งเออพี่เท่งก็ถามว่าแบบ ทำไมน้องสองคนหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้ คือ คือตอนนั้นคือตอบตัวเองเองนะอยู่ที่บ้านนะ คือด้วยความจิ้นไงเออด้วยความจิ้นตามทฤษฎีที่เขาว่าว่าแบบอะไรอ่ะเออนั่นแหละเออทฤษฎีอะไรนะเนื้อคู่ประตูถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือแบบใช่เลยอ่ะจริงแต่ก็บอกว่าคงจะเป็นแบบนั้นนะเออคือแบบว่าคือคือส่วนใหญ่ชาวด้อมที่มาช่วยหวีดกันอ่ะช่องเนี้ยรู้ <laughs> รู้ว่าพวกเราจิ้นกันให้แบบเฮ้ยไม่ต้องแค่จิ้นได้ว่าคือแบบเป็นคู่จริงเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ คือพวกเรากำลังจิ้นอยู่นะคะตอนนี้พวกเรากำลังจิ้นอยู่นะคะ แอดจินแอดจินมากนะคะไบวินนะคะ คุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ฟังนะคะอาจจะคิดว่าแอดค้าเขาไม่ไม่ไม่ใช่คู่จิ้นแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละให้ไปคิดกันเองแอดไม่อยากพูด แอดไม่อยากพูดโอ้โหเดี๋ยวน้องฟังแล้วเดี๋ยวน้องเขินเดี๋ยวน้องเขินแล้วน้องไม่กล้าแสดงออกแค่นั้นแหละเออที่แอดแบบพยายามอุบอุบอุบไว้อะไรเงี้ยเออจริงๆแหละทุกช่องเขาพยายามอุบอุบไว้เหมือนกันเพราะว่า คือถ้าไม่อุบบางทีเราก็กลัวแบบเออลูกๆของพวกเราเขาจะแบบ เออคืออะไรก็ไม่รู้อะคือแบบคนบ้าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเป็นได้ทุกพอ บ้าไปแล้ว นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะเราอยู่ด้วยกันประมาณสิบนาทีนะคะเก้านาทีกว่านะคะก็ดูแลสุขภาพนะแล้วเจอกันค่ะ